ສະບາຍດີ ສະບາຍດີບໍ່ อากาศสบายแท้ ยินดีที่ฮู้จัก เป็นคำทักทายภาษาลาว เพื่อเตรียมตัวต้อนรับประชาคมอาเซียน สบายดี แปลว่า สวัสดี สบายดีบ่ แปลว่า คุณสบายดีไหม อากาศสบายแท้ แปลว่า อากาศดีจัง ยินดีที่ฮู้จัก แปลว่า ยินดีที่ได้รู้จัก สำเนียงของภาษาลาวก็จะคล้ายๆ กับสำเนียงภาษาเหนือของไทยนะครับ พอได้ยินก็คงจะเดาความหมายกันได้ สบายดี พบกับทีมงานประชาสัมพันธ์ด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน ครั้งก่อนนู้น ผมเคยพูดถึงไฟช็อตตอนชาร์จโทรศัพท์ วันนี้เราจะคุยกันในเรื่อง การชาร์จโทรศัพท์มือถือ และการชาร์จแท็บเล็ตที่ถูกต้อง แบตเตอรี่ชนิดลิเธียมไอออนและลิเธียมโพลิเมอร์ เป็นแบตเตอรี่ที่ใช้กับโทรศัพท์มือถือและแท็บเล็ตในปัจจุบัน มีข้อแนะนำการชาร์จมือถือจากผู้เชี่ยวชาญในต่างประเทศ ดังนี้ครับ ในขณะชาร์จไฟไม่ควรโทรหรือเล่นในขณะชาร์จ เพราะขณะที่เราชาร์จไปด้วย เล่นไปด้วย โทรศัพท์มือถือและแบตเตอรี่จะทำงานหนักขึ้นเป็น 2 เท่า เพราะต้องจ่ายกระแสไฟฟ้าเข้าเครื่อง และก็ชาร์จไปพร้อมๆ กันด้วย อย่าเข้าใจว่าเสียบสายชาร์จแล้ว เครื่องจะใช้กระแสไฟจากสายชาร์จอย่างเดียวนะครับ ยังไงสายชาร์จก็จ่ายไฟไม่พออยู่ดี ยังคงต้องใช้กระแสไฟจากแบตเตอรี่หลักในเครื่อง แบตเตอรี่ต้องทำงานมากกว่าปกติถึง 40 เท่าในขณะชาร์จ เมื่อเทียบกับตอนไม่ได้ชาร์จ เนื่องจากมือถือใช้แรงดันไฟเพียง 5 โวลต์ ส่วนแท็บเล็ตใช้แรงดัน 10 โวลต์ แต่เมื่อเสียบสายชาร์จแล้ว หม้อแปลงเล็กในตัวชาร์จจะรับแรงดันจากไฟ 220 โวลต์จากเต้าเสียบ เพื่อแปลงลงเหลือ 5 โวลต์ให้กับมือถือ แปลงลงเหลือ 10 โวลต์ให้กับแท็บเล็ต ทำให้อุณหภูมิขณะชาร์จสูงกว่าเดิมในระดับ 40-50 องศาทีเดียว และเมื่อใช้มือถือขณะชาร์จ จะเพิ่มการใช้ไฟและเพิ่มความร้อนยิ่งขึ้น จะทำให้แบตเตอรี่บวมและเสื่อม หากแบตเตอรี่ใกล้หมดอายุหรือว่าเสื่อมสภาพ จะทนต่อแรงดันไฟและความร้อนไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ จะก่อให้เกิดการระเบิดตามที่เป็นข่าว บึ้ม ถามว่า ถ้าชาร์จโทรศัพท์อยู่และมีสายเข้า จะทำเยี่ยงไร ตอบได้เลยว่า ก็ถอดสายชาร์จออกจากตัวเครื่องแล้วค่อยรับโทรศัพท์สิครับ แบตเตอรี่คงยังไม่หมดเกลี้ยงถึงขนาดไม่พอกับการรับโทรศัพท์นะครับ เพราะว่าการปล่อยให้แบตเตอรี่หมดเกลี้ยงระดับ0 องศาจนเครื่องดับและค่อยชาร์จจะทำให้แบตเตอรี่เสื่อมและพังไวมากเนื่องจากแบตต้องรับภาระการเรียกคืนประจุ หรือรอบการชาร์จจะมากกว่าการชาร์จขณะยังไม่ได้หมดขณะแบตยังไม่ได้หมดนะครับ ซึ่งเนื่องจากจะใช้ไฟชาร์จมากกว่าเดิมถึง3เท่า ยังทำให้แบตเตอรี่ร้อนกว่าเดิมถึง2เท่าเมื่อเทียบกับการชาร์จในตอนที่แบตเตอรี่ยังไม่หมด ไม่ควรชาร์จในขณะที่แบตต่ำกว่า 30% เพราะจะทำให้แบตเสื่อมเร็วนะขอรับ ผลจากการทดสอบในต่างประเทศระบุว่าหากชาร์จแบตเตอรี่ระดับแบตเตอรี่ที่เหลือ 65-70% จะดีที่สุดแต่ถ้าจำเป็นแบตที่เหลือระดับ 35-60% ก็คงอยู่ในเกณฑ์ที่พอรับได้การชาร์จควรเสียบที่ชาร์จกับปลั๊กไฟก่อนนะครับแล้วค่อยเอาหัวชาร์จมาเสียบกับมือถือหรือว่าแท็บเล็ตอีกทีเพื่อป้องกันไฟกระชาก การถอดก็ถอดจากหัวชาร์จกับมือถือก่อนแล้วค่อยถอดที่ชาร์จกับปลั๊กไฟทีหลังเพื่อป้องกันไฟกระชากนะครับเข้าเครื่อง หรือว่าเกิดประกายไฟอาร์คที่เท่าเสียบปลั๊กไฟดังปัดเนี่ย เคยปะเคยไหมเคยได้ยินกันปะ ปัดเลยอะถ้าเป็นไปได้นะครับควรใช้ปลั๊กต่อพ่วงหรือว่าปลั๊กสามตาที่มีฟิวส์ในตัวปลั๊กมาเพื่อการเสียบชาร์จโทรศัพท์ก็จะเพิ่มความปลอดภัยในขณะชาร์จช่วยป้องกันไฟฟ้าลัดวงจรหรือการใช้ไฟมากกว่าปกติแต่ถ้าไม่สะดวกก็ตามจิตศรัทธาเลยครับเสียบตรงไหนก็ได้ที่มีไฟ220 โวลต์ ตามทฤษฎีการเปิดเครื่องแล้วชาร์จแบตจะเกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลในการชาร์จดีกว่าการปิดเครื่องชาร์จ เพราะว่าตัวเครื่องถูกเขียนโปรแกรมให้ใช้ซอฟต์แวร์กับฮาร์ดแวร์ร่วมกันส่วนการปิดเครื่องชาร์จถามว่าได้ไหม ตอบได้เลยว่าได้แต่การชาร์จอาจจะไม่ละเอียดเหมือนกับการเปิดเครื่องนะครับ อาจจะชาร์จได้ไม่เนียนนะครับเหมือนกับการเปิดเครื่องชาร์จ เพราะผู้ออกแบบไม่ได้เน้นการใช้งานในขณะที่เครื่องอยู่ในโหมด Power Off และก็เวลาเปิดเครื่องหลังจากการชาร์จเสร็จแล้วอาจทำให้แบตลดลง 4-8% เพราะเครื่องต้องใช้ไฟจากแบตไปเพื่อการบูตเปิดเครื่องนะครับ ไม่ต้องกังวลเลยว่าการชาร์จมือถือทิ้งไว้ในขณะที่แบตเตอรี่เต็มจะมีปัญหากับแบต เพราะว่าโทรศัพท์มือถือหรือสมาร์ทโฟน แล้วก็แท็บเล็ตในปัจจุบันนะครับมีระบบการตัดไฟ เมื่อชาร์จแบตเต็ม 100% อยู่แล้ว สิ่งที่ควรระวัง อย่าทำโทรศัพท์หรือแบตเตอรี่ตกพื้นอาจจะทำให้สารเคมีในแบตรั่วไหล ขั้วแบตอาจหลุดออกมาหรือทำให้วงจรที่ใช้ควบคุมการชาร์จไฟในตัวแบตเตอรี่พังนะครับส่งผลให้การจ่ายไฟไม่นิ่งการใช้งานโทรศัพท์มีปัญหา หากแบตเสื่อมแบตพังแล้วก็ยังดันทุรังใช้กันอยู่ก็จะไม่ปลอดภัยอาจเกิดอันตรายตามที่เป็นข่าว ให้สังเกตเครื่องหมายรับรองคุณภาพจะมีคำว่า CE บนแบตเตอรี่แท้ CE หมายถึง Conformité European ครับ Conformité European เป็นเครื่องหมายแสดงการรับรองจากผู้ผลิตว่าสินค้านั้นมีคุณสมบัติตามข้อกำหนดด้านสุขภาพ ความปลอดภัยตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับสหภาพยุโรปการมีเครื่องหมาย CE กำกับบนสินค้าจะทำให้สินค้านั้นสามารถวางจำหน่ายและสามารถเคลื่อนย้ายได้อย่างเสรีในเขตเศรษฐกิจยุโรปนะครับ ที่ไหนมีคำว่า CE ที่นั่นปลอดภัยครับ ข้อมูลจาก www.aec.kabook.com www.commicu.com และ www.lovephoneshop.talad.com เห็นกันไหม เห็นกันไหมสบายดีแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ